โหตำนานจริงๆครับที่จะเป็นลูกมันวะ โอ้โหใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผม เอาครึ่งโลนี่หว่า คนยาวกัน
มาเร็ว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 
นี่ผมว่ามันจะมีไส้พี่หน่อยปะ
โอ้
นี่ครับเอ
โอ้
ย
้
รูมันใหญ่ครับผมเอาจัดไป เอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ใหม่บุรีกับพันน้อยครับมื้อนี้ สองคนครับเราจะมาทำอะไรครับวันนี้
ดอกปลาไหลครับผมโอ้โห
ซอใส่เบ็ดปลาไหลเนาะ
ใส่เป็นปลาไหลครับผม
เป็นไงทำไมหัวงอกขนาดนั้น <laughs> ดอกต้นทูบพี่น้องมันแห้งครับผม เห็นนะมองดูมันเฮ้ยสุดยอดเลยเอาใส่มือนี่เขาใส่ทั้งเงี้ยตับไก่นะครับผมแล้วก็
นี่ครับนะครับ
เป็น วางหน้าดินไปด้วยนะครับผมนี่นี่ครับตับไก่เขา นะครับใส่ตับครับ ผสมตับนะครับผม มีคนถามว่าหมักไว้นานไหมว่าต้องโดนครับผมชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ นะครับหรือว่าสิข้นๆเหรอมาเลยก็ได้ครับผมเนาะ ไม่มีปัญหาครับผมมันนี่
ข่าวอยู่นะ
ให้ใส่สองอย่างใส่ทั้งหน้าดินแล้วก็ ใส่หู้ครับหาหู้ไปน้ำ นะครับผม ส่วนไอ้ไปกับอาการไม่ค่อยดีครับพักลายมือคนนี้ เป็นวิ่งเวียนครับผมสู้แดดไม่ได้นะเบาหวานขึ้นบ่ <laughs> เดี๋ยวพ่อหน่อยใส่มาให้ไปเรื่อยๆครับนะ ทีละตรงตีนเออตรงนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้ ถ้าอยู่ก็อยู่แถวนี้ปลาไหลใหญ่ รู้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะใส่หน้าดินไปน้ำหาหูไปน้ำครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่าสอนหาหู ในป่าหกให้เบิ้งแนวท่านว่า ใส่ไว้นี่ข้างหลังอะไรเงี้ย ดีไหมรู้ไปตรงนี้ไม่ต้องใส่ นี่รู้ไหมนี่รู้ไหมนี่นี่ รู้ไหม รู้อะไร
มีแต่
เลื่อนไหม
แต่รู้ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ไม่ต้องใส่ไม่เอาไม่ไม่ใหญ่แล้วไม่เอาครับผมใส่ไว้นี่หลังนี้ ใส่ไว้ตรงเงาหลังเดินมา เอาครับผมใหญ่ปั้นหน่อยเป็นคนใส่ เออเนี่ยไม่ต้องแบกเออกดลงไปใส่ไว้นะ ใส่พันหน่อยใส่เป็นหลักนะครับให้มันอาการไม่ค่อยดีครับมื้อนี้ อาจารย์สารก็ไปได้ข้าวว่าไปใส่กลับครับมื้อนี้ <laughs> ออเดอร์หนูคนบ่พอนะครับเนาะแล้วก็ อาจารย์ก็แขนเป็นแผลหน่อยนึงนะครับเลยลงน้ำบ่ได้ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งปลาไหลตัวใหญ่มานะครับเด้อพูดอ่ะวันจันทร์หน้านะครับเด้อ <laughs> วันจันทร์หน้าได้สิรายงานผลนะครับเนาะเพราะว่าผมว่าจะไปนครนายกนะครับผมเสาร์เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเนาะ ไปมาทางกันจังไรก็รอรอรอลมเบิ่งครับผมเนาะในมาเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวไว้นะครับเด้อ มื้อนี้ก็จะไปครับนี่ กับไก่พิฆาตเราไปเรื่อยครับนี่ นี่เป็นร่องเหมืองท้ายนาครับผมเห็นปะ ทางนั้นเพิ่งเฮ็ดหน้าไปแล้วทางนี้ยังบ่เฮ็ดกับแปลงนี่นี่ ไปเลยอันนี้เป็นสวนกล้วยไม้ครับผมของอาจารย์นะครับผม ไปครับผม เรื่อยๆครับ อืม เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายก่อนนี่ นี่เขาเฉียดซ้ายในร่องนี้ น่าจะไม่มีใครมานะเนี่ยดูแล้วเนาะ
น่าจะไม่มียังไม่มี
น่าจะยังไม่มีคนเข้ามาครับ เราเราลุยก่อนครับลกๆอย่างนี้ ใส่อะไรแล้วก็มาใส่ตรงนี้ตรงนี้ จัดไปครับผมเดี๋ยวเราชมครับมาในหุ้งงามๆสีไทยเบิ้งครับเด้อ ตอนนี้ขออนุญาตใส่อะไรไปก่อนครับ พี่น้องมือนี้จะได้เบิ้งนี่นะ ให้พี่น้องพ่อไม้แบบนี้นะครับเด้อนี่ ให้เหยียบหญ้าลงแบบนี้นะครับเด้อก็วางไปได้ครับผมไม่ต้องหารูแล้วครับแบบนี้นี่ครับ มันมีน้ำอยู่ครับปลาไหลจะอยู่ตามเนี่ย ตาม ฮะ โอ้ ฝั่งนี้ก็วางได้ด้วยว่ะ ลองแท็กนะลองแท็ก
มีน้ำไหม
อืมนี่ลองวางสักสองสามอันถ้าขากลับค่อยวางก็ได้ เออจับไก่ แทงลงไป อืม แทง แทงเหยื่อให้ถึงดินไหมครับผมนี่หมายแบบนี้ แจ๋ว มีการปิดรูด้วยนะ อืม นี่ครับสองสามเก้าครับผมวางรถ เออ เดี๋ยวได้รู้เรื่อง
หมายเหมาะเจาะ
นี่ครับ เราจะวางไปเรื่อยๆครับแบบนี้ นี่ เหยียบลงแบบนี้ครับนี่แล้วก็วางเลยครับ
ไม่ต้องแหวก
ไม่ต้องหารูแล้วครับผมมันจะกวาดให้เตียนนะครับ คนบอกว่าต้องกวาดให้เตียน เนี่ยแทงเหมือนจะมีรูแต่ว่าเราจะไม่ดูรูครับผม หมายแบบนี้เราจะวางไปเลยครับ ดูที่พี่น้อง นี่เป็นป่าหญ้าไซครับเนี่ย เนาะหญ้าไซเนาะเนาะ
ยาใส่ครับยาใส่
นี่หญ้าไซครับนี่ ปลาไหลชอบอยู่ครับแบบนี้
โอ้ยหมายเจ๋วเลยนะ
นี่แจ๋วเลย ทิ้งไว้นะไม่ต้องมัดครับทิ้งไว้เลยนี่
นี่ดูกัด
เดี๋ยวเราดูนี่พานน้อยจะเป็นไง
รู้เรื่อง
<laughs> เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวได้ร้องไห้งานนี้ อืม อาจารย์ไม่มาด้วยวันนี้ <laughs> เอาไปครับผมเดี๋ยวเราลุ้นกันตอนยามครับ
บัตร ครับผม
เจ้า
เดี๋ยว
ตับไก่พิฆาต เฮ้ยเอาครับพี่น้องครับวันนี้มุดเข้ามาในป่าในดงครับผมสองคน โอ้โหอาจารย์ไม่มาลูกน้องลุยเต็มที่เลย <laughs> มาเจอหูปลาไหลครับผมนี่ผมว่าแม่นแท้นี่ครับ นี่ครับผมเปิดแล้วนะครับนะ ที่แรกลืมไทยเบิ้งครับผม นี่ผมแทงลงมา ผมแทงรูตรงนี้เจอรูมัน ผมมาดีเคลียร์ออกเจอตรงนี้ครับนี่ พี่น้องสังเกตน้ำครับเห็นไหม น้ำมันจะหวานๆครับนี่เห็นไหม นี่ครับ รูปลาไหลแน่นอนครับแบบนี้ นี่ นี่ เอาไม้นี่ไม้ครับ เดี๋ยวให้พาน้อยใส่ให้ดูครับ ไม้แทงลงไปปลายเบ็ดแทงใส่ปลายเบ็ด อืมนี่ครับ ใส่ผ้าหน่อยแล้วเนี่ย เมื่อเกินสองปีให้เก่งแท้ <laughs> ดึงเชือกให้ตึง จับเชือกตึงเราก็จับ จับจับมือเดียวก็ได้โอ้โอ้โอ้ เราจะแย่ลงไปในรูครับผมนี่ครับตับไก่ของเราแทงลงไป พอพอพอประมาณเขย่ากึกกึกให้มันติดไม้ขึ้นมา ครับผมนี่ครับเรียบร้อยวางไว้เลย ไม่ต้องปิดหูมัน <laughs> ไม่ต้องปิดรู
ไม่ต้องติดใช่ไหม
เออวางที่ไว้อย่างงี้ครับผมนี่ นี่ครับน้ำปุ่นวันวันเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นไง รูนี้ให้พานน้อยเป็นคนใส่เดี๋ยวเราจะหารูไปเลยครับนี่ โอ้โหแดดก็ร้อนจนลม เอาไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นกันครับตับไก่พิฆาตของไอ้ไหมลพบุรีกับพานน้อยครับมันนี่ จัดไปคนมึงเบิ่งทางไปทุกคน นี่เขาได้ลอกกลับนะครับเดี๋ยวเขาใส่แล้ว หกโมงกว่าแล้วครับจะครึ่งแล้วพอดีไม่ได้เอาไฟมาด้วย เราต้องรีบนิดนึงนะจะให้ รูนี้ดึงแล้วครับเนี่ย รูนี้มีตำนานนะครับเนี่ย รูนี้นะ <laughs> ข้าวก่อนสองสามปีมาแล้วครับที่มันขาดเพื่อนๆอาจจะจำได้ไหม มีใครจำได้ไหมถ้าเป็น เอฟ ซี ไหมเก่าจะจำได้ เอาลองดึงนี่มันกินไหม สู้ไหม สู้ไหมท่าน
ไม่สู้เหรอ
ฮะ
สู้หน่อยสิ เอา
สู้ไหมอะ
มีลุ้นมีลุ้นสู้แล้ว
สู้ได้ใช่ไหมอ้าว สู้แล้วครับผมเอาเราจะดู
นี่นี่
เดี๋ยวขออนุญาตผม
อื
โอ้โห
ม
ตำนานจริงๆครับถ้าจะเป็นลูกมันวะ ถ้าจะเป็นลูก
เออ
<laughs> โอ้ยน้องเอามามา โอเคบอฟ้ากันโอเคอยู่ครับผม
โอเคอยู่ไม่ว่าไป
เอ อใส่ต้มมาแล้วครับผมหนึ่งตัว
เราอยู่
ทำไมก็ว่าเป็นบักใหญ่เด้อวะตำนานครับ
ตำนานครับ
อืม จัดไปครับ จัดไปครับพี่น้องมาเบื้องหลังนี้ครับหลังนี้ก็ดึงกันให้ไม้แท่งถือหู้ไปนะ เห็นมันพันจ้า เก็บเออ เอาแล้วเราจะลุ้นครับว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหน นี่ครับรูมันอยู่นี่
มาแล้ว
ไหนมาไหม
มันมาแล้ว
ดูสิสู้มือไหม โอ้โห น่าจะมีไซส์หน่อยครับตัวนี้ ตัวนี้น่าไซส์อยู่ ขึ้นมา โอ้จอโอ้โหใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผมเอาครึ่งโลนี่หว่า
โอ้โห
ไซส์นี้ครับผมนี่ สี่ห้าขีดต้องมีครับผม
ว้าว
มา แถวแล้วอืมสะดิดสะดิ่งเหลือเกิน อืม แถวครับผมพี่น้อง มาแล้วตัวที่สองเราวันนี้ ไม่แห้วแล้วครับผม ที่รู้ว่ามีกับแก้มแล้ว <laughs> จัดไปพี่น้องครับผม ไปครับผมมาเบิ่งทางนี้มาดิ เอ้าเป็นไรสะดุดปะไร ฮะ
นี่ไง
เอาแล้วเหรอเอามันทำไมพันอย่างนั้นอ่ะ มันกระโดดขึ้นมาเหรอ
สวยเลยดิ
เอ้ย จัดไปพี่น้องเอ้ยโอ้เหลืองอีหุยพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่
สองสามขีดครับพี่น้องมาจัดขึ้นมา โอ้การพันไว้อีกบอกว่าจะพัน
กัน
<laughs> การ ไม่ต้องพันดึงขึ้นมาเห็นไหมแค่นี้ก็ดึงยากแล้ว เออพอพอ เอาครับผม อ่านมาตัวที่สามแล้วครับเนี่ย โอ้ส่งหมานอยู่เว้ย รับไกลก็ได้
มา
<laughs> ส่งหมานส่งหมานพี่หน่อย เอา อาจารย์ไม่มาเราก็หมานสองคนนี่แหละจัดไปครับ ครับผมใส่ถุงเลย เหลืองอีหุยวะ อืม ครับผม ตัด
สามตัวแล้ว
ตัดเลย มีดอยู่มีดอยู่ฝั่งโน้นอ่าฮะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางพี่น้อง <laughs>
หลงม่องแล้ว
โอ้ ตัดไปครับผม โอ้ย
จุวะ
ครับ เนี่ยทิ้งไว้ข้างๆนั่นพอพอละไป อันนี้ก็บ่แม่นเอาและบ่นี่ ฮะ ยังเหรอ
ดู
เนี่ย เอาไหม
ไม่เชื่อหรอก
อันนี้เอาแท้เนี่ย
โอ้ยัง
ยังยังโอ้ยเชือกว่างมันเลยวะ ไปครับผมเราได้ถืออยู่ไทยเบิ่งนะ นี่ครับไม้เขาเป็นหญ้าไส้ครับผม แบบนี้ไม่ต้องหารูครับ วางลงไปครับผม แทงเหยื่อให้ถึงพื้นแล้วก็ปล่อยวางเลยครับผมนี่ ไปลุ้นกันครับ ฮะ ดึงแล้วเอาดึงแล้วครับพี่น้องมา เบิ่งน้ำกัน หลังนี้ก็ไม่ดึงเหรอ อืมมาอีกแล้วครับตัวที่สี่ พูดแล้วพอเห็นตัวปลายนับตัวที่สี่แล้ว นับไว้ก่อนเลยครับผมเรา มั่นใจเบ็ดเราครับผม อืมต่อไปจะรอลุ้นกันครับ เอาปากปลาอยู่ใส่ อยู่ใส่พันไปไปเก็บไปประคามมันถ่าครับมัน อืม ต่อไปมาครับตัวที่สี่ครับ เอาใส่ต้มครับผมพี่น้องนี่นะต้มดีนะ
ได้อยู่
กระดูกกรอบๆปรอบปรอบปรอบเลยจัดไปครับเดี๋ยวห้องยางสำรวจเบื้องก่อนครับผม สบายเสียเวลา อันนี้ก็น่าจะดึงแล้วนี่ ดึงแล้วนี่ครับ ดึงนะพี่ว่านี่ดึงดึงเดี๋ยวให้พันหน่อยมาจัดการ พันหน่อยว่างแม่นไว้ นี่ครับ มึงจะพาพันหน่อย <laughs> เป่าปากก็เราเนี่ยน่าจะดึงแล้ว
เป่าปากเลยวะ
โอ้ดอกขั้นจอง ดึงนะพี่ว่าดึงนะ
ดึงอยู่เลย ยังไม่โดนนะ
ดูแรงดึงน่าจะใส่ต้มนะ มีไหม
โอ้ไข่ต้มครับ
เออ ใส่ต้มแน่นั่นนะได้ต้มปลาไหลแล้วเราคนนี้ กับข้าว แอนกับแก้ม <laughs> กับข้าวแอนกับแก้มเอาครับผม
มันก็ดึงเต็มที่เลย
มึงผักกันจองพี่น้องต้นบางใหญ่ครับหมดมาธรรมดานะ ดึงปากมันขึ้นมาเลย ตรงไอ้
มันก็ดึงเต็มที่เลยอะ
เออพันนิ้วก่อนนะ บางทีนะครับเขาเขาจะไปจับตัวมันนะครับพี่น้องนะ นี่ครับเขาจะพัน พันมือเนื้อหนึ่งก็ตัดครับนี่ พันนั้นนะ อืมนี่ครับ วิธีการตัดปลาสดๆนะครับเป็นๆนะ ขันมาพันนิ้วนะพอได้ไห้นะครับนะ ผมเจอมาแล้วครับผม <laughs> ก่อน ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตนะ หลังนี้น่าจะตัวใหญ่ว่ะท่าน เออ รู้สึกจะดึงจมไหมนี่ไหม พี่น้องครับหลังนี้ครับเบิ้งครับเดี๋ยวเพื่อนหน่อยก็อาปากครับ <laughs> นี่ ใช่ไหมมันดึงจมนะ
ดึง
สู้ไหม
อยู่เปล่า
เอา
ไม่อยู่
เอาไอ้นั่นมันเอาไปกินหรือเปล่าวะ อือหือดูมันพัน โอ้ยฟาวสัมพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ดึงยังแห้งอะไรนี่ดึงครับผมเออ นี่นี่ตัวใหญ่อาจจะดึงไม่แรงดู
เฮ้ยไม่แน่
หนุนหนุนตรงนู้นจกเลย
อืม
จกเลยพี่น้องเออ
หลังมันยังดีอยู่
อยู่ปะล่ะ มันเพิ่งกินเนี่ย
กิน
จกไปจกให้เห็นตัวมันก่อน นั่นแหละจกคัดหน้ามันเด้อ ดึงมาบัดนี้พันนิ้ว ดึงมาห่างมือมันหน่อยมันจะกัดนะถ้าใกล้ปากไปอ่ะ <laughs> ยุงพี่น้องเอ้ย เอา มาไซส์งามสามขีด จัดไปพาน้อย
เจ๋งอยู่
เป็นลมก็สิเป็นพี่น้องเอ้ย มึงกันแย่งกันนะครับ
อืมเข้าปาก <laughs> ยุง
ยุงยุงยุง มึงครับพี่น้องเอา เก็บวบเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย ระวังหาง อืม สั่นก่อนสั่นก่อน <laughs> ตรงนี้มันจะเอาหางแทงออกมาครับผมพี่น้อง
หลังไว้
ปั๊บเลยเด้ มันเป็นมัวมัววะกล้องพี่ แสดงว่า <laughs> กล้องน่าจะเปื้อนน้ำครับผม
โอ้
ดึงนะ
ดึง
ไปทางไหนล้วงเอา จกทำเสียก จกอีกจกไปอีก เราจะล้วงดักไปนะครับเราจะไม่ถมหญ้าเพราะมันเห็นเหลืองๆจับเชือกดึงมา เราจะล้วงดักไปเรื่อยฮะ เจอยัง พี่ว่าเนี่ยตัวดีเดือบนะตัวนี้ จับให้เห็นตัวมันก่อนลูดมาหาป่ามันจะจะไปลูดตัวมันนะ
โอ้ตัวดีอยู่ ตัวดีอยู่
ในลูดตัวมันระวังเบ็ด ลูดมาหาป่ามันก่อนเออนั่นแหละ พันนิ้ว ตัดเชือกตัดถึงทางไงล่ะ <laughs> เออ เออโอ้มันดิ้นตัวมันแรงอยู่
อืม
อืมเอา
มันมี
มันสู้มันสู้ตัดมีดเลยมันตุยแล้ว อืมนั่นแหละครับเรียบร้อย อืม
ไปสวยอยู่
อ่าเดี๋ยวต้มแท้ครับน้องโบผิดโบผิดหวังมือนี่ ชัดไป โอ้ย เขาก็ใส่ไปคือเก่าครับผม หามีตัวอื่นมาอีกเนาะเผื่อบางทีมีรูผ่านมา กลางคืนมันจะลอย
ปลาไหลย้อน
เอาครับผมพักเหนื่อยยังไงพอดีมาเจอหูนี่ที่ผมแท่งไว้ครับ นี่ครับ มีรอยดึงครับมีการดึงเกิดขึ้น
ดึงเนี่ยที่
เดี๋ยวให้พานน้อยเอามาให้โชว์เอามาให้ดูเขาไม่ใช่เอาโชว์ หลังนั้นยังไม่ดึงครับเราใส่หน้าดินไว้ด้วยนะ เห็นไหมตัวใหญ่ไหม
ดึงอยู่
ดึงอยู่ใช่ไหม
อ่าดึงสู้
เอาเราดูครับผมมันมืดแล้วตอนนี้ ไฟหัวไฟเราก็ไม่ได้เอามา
อืม
แต่รูมันดีอยู่นะพี่ว่า มา
มาเริ่มมาแล้วเริ่มหมดแรงแล้ว
ขอขอดู นะหมดแล้วเหรอ
หมดแรงแล้ว
ขอดูตัวหน่อยนะเอ้า
มาแล้ว
ใส่ต้มอีกแล้วครับผมอ่า เอ๊ะปลาไหลตัวใหญ่ไปไหนหมดวะเพิ่งบ่ายปีนี้ <laughs> เอาจัดไปครับใส่ต้มก็ต้มวะ อันนี้น่าจะดึงนะครับผมเดี๋ยวให้พันน้อยเช็ค อืม ไป
เก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อนใส่ต้ม <laughs> เออ
เก็บก่อนเก็บก่อน
มันเป็นมุดๆไหมพี่ว่ามันน่าจะ ใช่นะ ใช่ไหม
ดึงอยู่ดึงอยู่
เอาดึงนะมาครับผม เป็นไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บทางนี้
อะไร
ล้วงเลยเลยนี่นี่ล้วงนี่
ปลาหรือเปล่าวะ
ปลาช่อนเปล่าวะ เห็นยังเห็นเชือกยังดึงดึงเชือกก่อน
มีปลาช่อน
ฮะ
ปลาคอ
ปลาคอน้อยโอ้ย ไหน
มันก็ไม่น้อย
ปลาคอน้อยเอ้าพอได้แก้วครับผมพี่น้องเอ้ย นี่นี่เขาเลี้ยวขาบเลี้ยวข้าวเขาด้วยครับเนี่ยสารบ้านเขาเนี่ย ใส่เจียวใส่เจียวจัดไปพี่น้องเอ้ย
ใส่เจียว
โอ้อันนี้นะดึงนะครับมิด
ดึงไหม
ดึงมิดจิลี่ครับหูนี่ที่ผมเข้าบัง เออ ให้พันน้อยจัดการดิมันดึงยังไง อ้าว ผมนี่มันยังไงเนี่ย โอ้ตับหลุดแล้วเอาไว้ก่อน ดึงไหม
ดึง
เหมือนเปี้ย เราจะดูครับผม เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องตัวนี้ ให้ไหมเล่นว่าตรงนี้ไส้ครับตัวเนี้ย นี่ครับ สู้มือสู้มือ หนักไหม
หนักมือ
อืม เดี๋ยวเอายาออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอายาก่อน
อู้มาแล้ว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 
เอายาก่อน นี่ผมว่ามันมีไส้พี่ไหนบ่
โอ้
นี่ครับเอ
โอ้
ย
้
รูมันใหญ่ครับผมเอาจัดไป เอามา
เอา
เอาหน่อยเล่นแล้วครับผมคงเนี่ย
ค่อยมีแหง
ไฟกับมืดมันมีไฟเลยครับนี่ สองคนนะ จัดไปเรียบร้อย ถุงมาถุง อ่า ตัวแหล่พัดหน่อยปะวะ อือหือ
ไปมีแหง
แต่ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ดึง น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เอาเก็บปลาครับผมพี่น้อง
เอา
ว้า ครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับวันนี้เขาจะกลับบ้านเนี่ยโอ้กระท่อม เสือใบทั้งหมดนะครับเนาะ บ้านเสือน้อย มื่อนี้นอนตรงหน้าคือเก่าครับผม ไอ้ยา นู่น ไป เบิ่งตัวผลงานเขาแรงนี่ ใส่แล้วรอเดินกลับมานะครับได้เท่าไหร่
เจ้า
โอ้ย อ้าว
ไม่ธรรมดามั้ง
ก็พอได้อยู่ตอนนั้น
พอได้กินอยู่
ตัวนั้นหางอย่างสวยเลย
นี่
ตัวนี้ออกจากรูสุดท้าย โอ้ได้ สามสี่ขีดอยู่ครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวอยู่
สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าตัวครับผม
โบนัสพิเศษตัวหนึ่ง
เก้าตัว สิบตัวก็ประคอพอดีครับ เอาพอได้กินนะครับผมนี่นี่
ใส่สวยอยู่ว่าไป
เห็นว่าก็ได้ว่าธรรมดาเลยสองคน
นี่ฮะเดี๋ยว
ที่แรกที่ต้มเนี่ยแต่ว่าเขามีความพิเศษมาส่งกันไม่ต้องต้มแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอเหมือนกันครับว่าเขาจะมาส่งวะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นมื้อเช้านะครับเนี่ยยุ่งหลายจะอาบน้ำครับผมเนี่ยเดี๋ยวพักผ่อนนะครับเนาะ ตอนเช้าให้ลุ้นกันไหมครับผม อืม นอนน้อยคาเฟ่
ครับ
เอฟซีโรเบอรี่เชิญนะครับเด้อมาขึ้นนี่ครับผม
อ๋อครับผมพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับผม เช้าแน่เช้าตอนเกือบเจ็ดโมงแล้วครับมื้อนี้
สายเลย
<laughs> สองคนเอาไหมครับผมเบิ่งสวยๆนี่ละ มันดี มือหลังแรกเลยครับผมนี่ ป้อมจมนี่ครับผมนี่ ใช่ไหม มีตัวเปล่า
อือ
อ้าวมันจมอะไรวะ
ดึกไว้แล้วนู่น
โอ้โหมันฟันเลยครับผมเอาเดี๋ยวไปดูครับ เดินไม่ได้ไหมตรงนั้น เราจะเบิ่งกันต่อครับ อือหือมันยังไงครับนี่พี่น้อง เออเหอ โอ้มิดเลยมิดดั้มเลยท่านเลย มิดดั้มเลยตรงนี้ <coughs> นี่ ดูนี่มิดแล้วครับอ่า
ก็คือเราได้รูนี้นะได้เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นนะ
เมื่อวานได้ตอนเย็นได้นี้เออมันคนรู้เว้ย
ที่เราลอกกลับ คนละรู
นี่นี่แต่เบื้องในแห่ท่านฟังแต่เบื้องนี้ แต่ไหม เป็นไง ปึ๊กเลย อีกตัวนี่เนี่ย
ดึง
ดึงเข้ามา
โอนได้แล้วทั้งคืนเนาะ
ไม่อ่อนแล้วเนี่ย
โอ้ย
มันสู้มันสู้พี่น้องมันสู้นู่น
โอ้
ดึงไว้ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนเดี๋ยวดึงไว้
โหโอ้
เอาโอ้โห ควงเป็นสว่านเลยเว้ย
เออ
เอ
ไสวยอยู่
อ เจ้าเจ้าพี่น้องเอาสองสามขีดครับผม ใช่ไปหมาเอาตัวแรกเขาเศร้านี่
เดี๋ยว
เอาเมืองหลังนี่ครับพี่น้องต้องสีตึงๆเอาไหม
อือ
มีตัวไหม โอ้ย ขี่หมา ตัวกันตัวเนี่ย พี่น้องพันหน่อยว่าปลาดึงขึ้นปะ มันดึงเหรอ ตัวกันอีกบ่ล่ะ ไม่น่าจะตัวเลยพูดพี่พี่ ลงทางนี้เลย ของยาวเลย
น้ำมีตัวอยู่
น้ำมันยุบลง น้ำมันยุบตัว ค่อยสูบน้ำ เห็นสายเบ็ดไหม
คือมันดึง
เจอตัวเหรอ นั่นมันเกาะไปทางนั้น อืม อะไร
อู้ได้อยู่
อะไร
อะไรอยู่
อ้าวนึกว่าไม่มีตัวเอ้ย
<laughs> ตัว
ตัวที่สองมาแล้วครับผมโอ้แข็งกระแดมามึง รอแหล่บ่แข็งกระแดครับพี่น้อย เอาแข็งกระแดเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงรู้นี่อะไรเนี่ยตึกดักตึกดักนี่มันคืออะไร ปลาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อะไรปลาดุกปลาช่อน ดูดิ
ปลาช่อนเฮ้ย
อ๋อปลาชอพี่น้องเอ้ย ถึงว่าดูเป็นยังไง ลักษณะมันเอออ้วนอยู่นี่หว่า ปลายาลูก จัดมัน นี่ครับ มาแล้วอีกตัวหนึ่ง ตัดแล้วแบบนี้ เอาครับพี่น้องมามาเบิ่งหลังนี่ครับ หูนี่ของเฮานี่
ติดรู
มันน้อยรุ่นที่เบิ่งเป็นยังไง มันเป็นยังไงอ่ะ โอ้ มันดึงไปทางไหนอ่ะ
จุกออกมา
ดึงทางโน้น ดึงไปหารูโน้นนี่หว่า อยู่ไหม จะบอกนะว่าไม่อยู่อีกอะ
น่าจะอยู่อยู่
เปิดปากไหมเปิดปากดูหน่อยดู
เฮ้ยสู้เว้ย
ดูเฮ้ยอันนี้มาแล้วนะ ตัวยังไงเลยพี่น้องเอ้ย โลกว่าอุ้ย ตัวเป็นโลโอ้ยอ่อนซ่อนปลาไหล อืม ต่างกันแท้กันนครนายกเนี่ย ซ้ำหนูสี่รถระวังระวังอย่าไปจับนะมันมันทะลุแล้วเห็นไหมนะ เออต้องระวังนะครับปลาไหลตัวน้อยไปจับซุ่มซี่ซุ่มหาไปหน่อย
ขาดขาดมาเยอะเลยเนี่ย
เออ ไปจัดไป ผมเหลือสามลังสุดท้าย เอาเลยปลาไหลน้อยไม่ใช่ปลาไหลน้อยครับมือโอ้ มือครึ่งยังตัวไข่เติบอยู่ กินปะ ดึงอ่ะ อ๋อผมหายอีกเอา ฮะ ดึงเหรอเดี๋ยวเรารุ่นครับผม เป็นไงดึงไหมตอนนั้น ดึงปะ เก็บมาก่อน
เก็บไอ้ที่นั่นก่อน
เก็บไอ้ที่มันไม่ดึงอ่ะ <laughs> เอาดึงมา เอาได้อยู่สนะพี่หน่อย กินกินสองหลังสุดท้ายเดี๋ยวบ่อะไร เดี๋ยวรอเบิ่งตัวจะใหญ่สำไหนครับ โอ้
ไปนี่หมดเลย
โอ้โอ้ โอ้ขีดสองขีดครับผมพี่หน่อยเนาะขอพ่อได้เยอะครับผม ขีดไทยอยู่ดีเอา เดี๋ยวว่างมึง ดูดิตัวนี้จะตัวขนาดไหนอีกซ้ำกันนี่บ่ โอ้ ผมจมเชียว ผมจมเป็นดีใจขึ้นมา เอาตัวครึ่งตัวละกิโลมาดูดิ คือเขาวาวเนี่ยนะ ไม่ใช่ไปทางนู้นเหรอไหนดึงดึงเชือกดิ เออ อ๋อพี่หนอ ไหนเนี่ยดึงโอ้โหปลาไหลบอลพี่น้องเอ้ย นี่เขาเรียกปลาไหลบอลเอามีดมีดอ่ะ อือหือ เออ ปลาไหลบอลพี่น้องเอ้ย สองตัวสุดท้ายเอา โอ้โหสองตัวสุดท้ายอ้าวก็ยังพอได้เจียวอยู่ครับผม ตามเจียวซะดีซะบ่ เอาไปครับ นะ เอามา เอาครับผมนี่พี่น้องผลงานนี่ครับ อันนี้กลางคืนอันนี้ตอนเช้านี่ ตอนเช้าได้มาหกตัวครับผมนี่ก็พันหน่อยสองคน
เรียกขวัญกันเลยทีเดียว
เกือบเอา เกือบเอาชีวิตบ่รอด <laughs> กินลมกินแรงกันโอ้นี่ครับ ก็กลางคืนตัวงามอยู่เนาะ ตอนเช้าได้หกตัวนี่ครับ
เมื่อคืนไม่ได้ยาม
ก็ พอได้กินอยู่ครับผมแถวแถวใกล้ๆบ้านเฮานี่ครับ ก็ถือว่าก็ได้โลสองโลอยู่ ได้กินอยู่ครับเนี่ยเนาะ สำนีนะครับเด้อมื้อนี้บ่ค่อยมาเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์นี้สิพาไปหาของใหญ่ครับผม เนาะ ต้องรอพันหน่อยไปนั่งครับวันอาทิตย์อ่ะ เจอกันครับผมสวัสดีครับ